คุณเคยสงสัยไหมครับว่าระหว่างกดปิดป้อมก่อนกับกดปิดป้อมหลังเนี่ยแบบไหนดีกว่ากัน วันนี้ ที เอ็ม ซี จะพาไปดูนะครับ ผมต้องขอแบ่งเป็น สี่ กรณีนะครับ กรณีแรกก็คือในขณะที่เราอยู่ในป้อมเรานะครับ และเรากดใช้ปิดป้อมก่อนศัตรูนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่าในกรณีนี้เนี่ยป้อมไม่ทำงานนะครับ ต่อไปไปดูกรณีที่สองกันเลยครับ ในกรณีที่สองนะครับคือในกรณีที่เราอยู่ในป้อมเรานะครับ และเรากดใช้ skill หลังศัตรูนะครับ เป็นไงไปดู จะเห็นได้ชัดนะครับว่าในกรณีนี้เนี่ยป้อมก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ ไปดูกรณีที่สามกันเลยครับ กรณีที่สามนะครับคือในขณะที่เราอยู่ในป้อมศัตรูนะครับ และเรากดก่อนศัตรูนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าในกรณีนี้เนี่ยป้อมก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ ไปดูกรณีสุดท้ายกันเลยครับ ในกรณีที่สี่นะครับก็คือในขณะที่เราอยู่ในป้อมศัตรูและเรากดหลังศัตรูด้วยนะครับ ในกรณีนี้ป้อมก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ทั้งสี่กรณีนะครับป้อมไม่ทำงานทั้งนั้นเลยนะครับ สรุปก็คือนะครับไม่ว่าจะกดก่อนหรือกดหลังคุณก็จะไม่ได้เปรียบนะครับ ถ้าคุณเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ ฝ่ายที่เป็นฝ่ายรุกจะได้เปรียบ แต่ฝ่ายที่เป็นฝ่ายรับจะเสียเปรียบนะครับ ฝ่ายรุกคืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือฝ่ายที่จะไปโจมตีศัตรูใต้ป้อมศัตรูนั่นแหละครับ ส่วนฝ่ายที่เสียเปรียบนะครับก็คือฝ่ายรับ ฝ่ายรับก็คือฝ่ายที่ถูกศัตรูโถมโจมตีในขณะที่ตัวเองอยู่ในป้อมของตัวเองนั่นแหละครับ ฉะนั้นนะครับสรุปสั้นๆได้เลยนะครับว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายรุกปิดป้อมจะได้เปรียบ ส่วนฝ่ายที่เป็นฝ่ายรับปิดป้อมจะเสียเปรียบนั่นเองนะครับ พอรู้อย่างนี้แล้วเมื่อทุกคนโดนศัตรูโถมโจมตี แล้วศัตรูกดปิดป้อมใส่เนี่ยเราไม่ต้องกดปิดป้อมสวนนะครับ เพราะว่าป้อมมันจะไม่ทำงานนะครับ ต้องรอให้ skill ปิดป้อมของศัตรูหมดไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยใช้จะเป็นอันดีที่สุดนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบมากๆเนี่ยก็อย่าลืมตามไปกดไลค์ผมในช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปเก่าๆของผมเนี่ยก็ลงไว้ใน YouTube นี่แหละครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสอง บ๊ายบายจ้า